ใช่และถูกต้อง
และจะเป็นสองท่าน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ที่ถือ
หนุ่มนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยธรรมศา
หางบัตรนะคะ ที่เป็นเลขนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะไปร่วมลุ้นรับรางวัลโดยคุณฟอร์มจะเป็นคนแจกรางวัลให้ค่ะ
โอเค
อ่าจัดมาดึงมาได้ขอเลขสองตัวมาก่อนเลยค่ะ
สองตัวที่ผมชื่นชอบนะครับ ผมอยู่ช่อง Workpoint ผมขออนุญาต
เพราะฉะนั้น
เลือกเลข ยี่สิบสาม ครับ
ยี่สิบสามค่ะคุณแม่รวยมีไหมคะ
สองสามมายกมือเร็วสุดมาเลยค่ะ
สองสามมีไหมฮะ
สองสามเลขท้ายสองสาม
มายกมือเร็วสุด
สองสามมี
มีไหมคะ
สองท่านสองท่านนะคะ
ไหมครับ
สองสามมีไหมคะ
ที่ท่านใดยกมือเร็วสุดมาก่อนได้เลย
มีไหมคะ
คุณแม่ได้รับคูปองหรือยังครับ
คุณแม่ได้รับคูปองหรือยังเอ่ย
อ่
ยังเลย
สองสามไม่มีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราเลขสองและเลขสามอยู่ในบัตรโชว์ด่วนตอนนี้
า ยกมือยกมือยกมือถ้าไม่มียกมือหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน
ยกมือได้ อ่าหนึ่งท่านค่ะ อ่าเชิญค่ะมีเลขสองและเลขสามอยู่ในบัตร
เลขสองและเลขสามมีไหมครับ
ไม่มีเช็คดีๆก่อนนะคะเช็คดีๆก่อน
เลขสองและเลขอยู่ในบัตรเดียวกัน อยู่ในบัตรเดียวกันมีเลขสองกับเลขสามมีไหมคะ
เราจะไม่ เลขสองกับเลขสามค่ะต้องอยู่ในบัตรเดียวกันนะคะเลขสองและเลขสามอยู่ในบัตรเดียวกันค่ะ
อยู่ในบัตรเดียวกันเดี๋ยวก่อนนะทำยังไงดียังไม่ได้หา
ถ้ายังไม่มีก็ซื้อเพิ่มเอาไม่ได้เอาไงดี
โอ้โห อันนี้มีอยู่เนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
อุ้ยมาแล้วคุณจะมีท่านหนึ่ง
มีเหรอคะ
เดินมาแล้วมีใช่ไหมมีไหมคะ
มีหางบัตรไหมคะ
ถ้ามียกมือได้เลยนะคะ
ถ้ามีถ้ามียกมือได้เลย
ถ้ามียกมือ
มีไหมครับคุณพี่
มีไหมมีไหมคะยกมือได้เลยค่ะมีเรียนเชิญได้เลยยกมือมาให้ตรวจสอบจุดนี้เลยค่ะ
สามสองมีไหมคะเลขท้ายสามสอง
สองสาม
มีไหมครับ
สองกับสามท่านใดมียกมือ
มีไหมคะด้านหลังมีด้านหลังมี ด้านหลังมีเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะเป็นหางบัตรนะคะคูปองค่ะจะเป็นคูปองของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะต้องเป็นคูปองของกระทรวงอุตสาหกรรมแม่มีเหรอคะ
มีไหม
ค่ะต้องเป็นห้าใบนะคะ
มีสองด้วยอ๋อแม่บอกนี่ไงนี่ไงคะแม่บอกแม่มีสองสามมีสามแล้วก็มีสอง
ได้ไหมพี่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
แล้วทำยังไงดี
ทำยังไงดีเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะขอเช็คดูหน่อยขอเช็คดู
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ในมือผมนี่ตัวเลขเยอะมาก
ค่ะ
น่าจะมีค่อนข้าง
มีสองสาม
สองสามเยอะมากด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าผมให้สิทธิพิเศษ
ค่ะ
สองสามได้แน่ใช่ไหมคุณพี่
ใครใครซื้อใครซื้อเล่มนี้เลยหรือเปล่า
มีกี่ใบพี่มีกี่ใบสองสาม
มีกี่ใบนับให้นิดนึงนะคะ
มีกี่ใบฮะ
นับให้นิดนึงมีกี่ใบคะนับมาเลยนะคะเลขที่มีสองสามมีกี่ใบจนถึงสองสามมีกี่ใบคะจนถึงสองสามมีกี่ใบเอ่ยคะอ๋อนี่ของพี่เอาแปลว่าคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่ได้แล้วเดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ๋อคุณพี่ได้แล้ว
อันนี้สามใบ
จริงเหรอคะได้ผู้โชคดีท่านหนึ่งแล้วเหรอคะ
ได้แล้วหนึ่งท่านโอเคแต่ว่าเล่มนี้เรายังไม่ได้ขายใช่ไหมก่อนจะถึงสองสามเนี่ยหนูขออนุญาตมีทั้งหมดสามใบ
อ๋อ
สิบสามใบ
สิบสามใบ
ท่านใดสนใจไหมคะ
ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม ถ้าอย่างนั้น
สิบสามใบ
สิบสามใบแล้วนั้นคุณแม่มีใครอยากซื้อไหมครับ
สิบสามใบคูณสามสิบค่ะสิบสามใบคูณสามสิบ
มีฮะ
สามคูณสามสิบ
จะเอา จะยกไม่ยกยังไง
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทมีใครไหมคะ
คุณพี่ที่
สามร้อย
คุณขาคนไหนคนไหนคะ
หน้า สามร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ สองสองใบมันไม่ถือนะดิถ้าสองใบมันยังไม่ถือนะ
อะไรครับ มีสองใบใช่ไหมคุณพี่ อ่าตอนนี้เราได้ผู้โชคดีหนึ่งท่านแล้วนะครับมีสองใบเหลือที่สาม
ยังไง ได้ได้แล้วหนึ่งท่าน
สามร้อยเก้าสิบบาทพอไหมคะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาทหมดพื้นที่
คุณพี่สามร้อยเก้าสิบบาทหมดสุดที่เดี๋ยวคุณปอมอบของรางวัลให้เลย
ใช่
เอาไหม
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาป่ะสามร้อยเก้าสิบ
เอา พยักหน้าคือเอาเอา
อ๋อ โอเค
เอาอีก
จ่ายด้านนี้ได้เลยนะคะ
อ่าชำระได้เลยค่ะ
ชำระได้เลยนะคะ
สามร้อยเก้าสิบบาทได้ร่วมกิจกรรมเลยนะคะผู้โชคดีของเราท่านแรกมาแล้วส่วนท่านที่สองกำลังชำระเครื่องอยู่นี่
ถูกต้องค่ะ สุดยอดนะคะโอ้โหวันนี้ถือว่าได้ร่วมกันทำบุญนะคะเดี๋ยวเรามารอรับของรางวัลกันด้วยนะคะ อ่ะระหว่าง
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญผู้โชคดีทั้งสองท่านไปที่ตู้นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญเรียนเชิญค่ะทั้งสองท่าน
เลยนะคะอ่าจุดนี้ตามคุณปอมไปได้เลยค่ะผู้โชคดีทั้งสองท่านระวังนะคะอ่าเดินลงบันไดได้นะคะอ่า
คุณปอมเดินดีๆอย่าเดินใกล้ดิฉันนะคะดิฉันอาจจะรูดซับได้นะคะ ของคุณพี่สองใบไม่ไม่ใช่เฉพาะสองสามนะทั้งหมดเลยนะคะพี่ ให้น้องปอมจับ กี่ใบ
อยากให้น้องฟอร์มจับให้กี่ใบคะ อยากให้น้องฟอร์มจับให้กี่ใบ
โอเคโอเค ได้เลยค่ะ
สิบใบนะคนละครึ่ง
โอ้สิบใบเนาะ
คนละครึ่งอ่ะมาเริ่มกันเลยอ่ะเริ่มได้เลยค่ะพี่ค่ะเริ่มท่านแรกเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวคุณพี่เริ่มก่อนเลยคุณพี่เริ่มก่อนเลยสิบใบ
เปิดก่อนได้เลยเปิดให้เนาะ อ่า ใช่เราจะมา
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวมาดูคุณพี่กับดวงน้องฟอร์มนะคะว่าใครจะดวงแรงกว่ากันนะคะ
เทียบดวงกันเลย
แล้วช่วงนี้ผมเดินสายทำบุญเยอะด้วย
เอ้ย
ออกตัวแรงไว้ก่อนเลย
เราก็ออกตัวแรง
เปิดของคุณพี่ห้าใบก่อนเออสิบ
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ใบก่อนใช่ไหม
สิบใบแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
ทีมงานนะคะ
อันนี้สิบใบแล้วเนาะอ่ะต่อเลยค่ะคุณปอ
สิบใบแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเดี๋ยวเมื่อกี้เขา
เปิดก่อนใช่ไหม
เอาเปิดก่อน
ขอเปิดก่อน
เปิด
เปิดก่อน
เปิดก่อน
ก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนนะคะโอเค
มาดูกันค่ะ
ใบที่หนึ่งฮะ
ใบที่หนึ่งค่ะ
คุณจะได้รางวัลใหญ่กลับบ้านไปหรือเปล่า
M
เอ็มโอ้โห
อ่
M
ด้านหลังนี่เคาะกันกระจายเลยนะคะ
า M ค่ะใบที่สอง M ค่ะอุ้ยระวังนะคะ
M เหรอ
อ่า
อ่า ใบที่สอง
ใบที่สาม เอ็ม ค่ะ
M นะฮะ
อ่า
ใบที่สี่นะคะ เอ็ม ค่ะ ใบที่ห้า
ใบที่ห้า M เหมือนเดิมค่ะ
M นะครับ
ใบที่
หกค่ะ
หกค่ะ M ค่ะ
M ครับ
ใบที่เจ็ดนะคะ M ค่ะ
M นี่เป็นญาติกับพี่หม่ำหรือเปล่าฮะเนี่ย
ใบที่แปด M ค่ะ
เพราะว่าน้องปอมอยู่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ
ครับ
ใบที่เก้าอะไรคะ
M ค่ะ
M
และใบที่สิบ
ใบที่สิบแล้ว M ค่
โอ้โ
ไม่เป็นไรค่ะ
ะ
ห
แม่เราได้ของไปอุปโภคค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องฟอร์มจับ
เหลืออีกสิบใบคุณแม่ไม่ต้องกลัวสิบใบนี้ได้ M ไม่เป็นไร
นี่
ผมผมอาจจะเป็นดีๆก็ได้
อ่า
เออ
มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ยังไงได้ของกลับบ้านอิ่มๆนะคะแม่
มาดูกันค่ะ อ๋อตั้งแต่โบมานะ
เป็นเคสเป็นเคส
อ๋อเป็นเคส
อ่า
เดี๋ยวร
อ่า
เป็นเคสเป็นเคสนะคะ
อตามมาพี่
น้องปอบอกช่วงนี้เดินสายทำบุญเยอะด้ว
สี่แล้วค่ะ
ย
คุณพี่ไม่ต้องย้ำ
ขออีกหกค่ะ ขออีกหก
เราออกตัวแรงเราดีเหมือนกันอ่ะ
สี
สิบไหมคะ ค่รบไหมคะ
สองครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ่า
ครบหรือยังคะ
ค่ะ
ผมขอไม่หยิบลุกได้ไหมคุณพี่
อ่าพี่แม่เชิญใกล้ๆเลย
สองอ่ะ มาเริ่มที่ใบแรก
เอ็มค่ะ
M ค่
อ่
M
ะ
า
ใบที่สองก็ต่อเนื่อง M ค่ะ
M แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับ
ยังไม่จบนะคะ
ใบที่สาม
ใบที่สาม
ไปกันต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเดิมเลย
อะไรกัน
ถ้า
M
พี่
จะรักพี่หม่ำมากนะคะ
ใบที่สี่
M ได้ M แล้ว N บ้าง
M
N บ้าง
ใบที่ห้า
M ฮะ
M ค่ะ
เออน้องปอไม่ไม่เอา
อ่า
I กับ I M หรือ D มาบ้างอะคะ
ผมว่าอาจจะมาผิดตู้หรือเปล่า
M อีกแล้วค่ะ
M ครับ
ว้าย
เฮ้ย
อย่าเสียใจเวอร์นะ อย่าเวอร์นะผู้โชคดีเรานี่มองเขาไม่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะใบอื่นก่อนดูใบอื่นก่อนมันมีลุ้นมันมีลุ้น
M เหมือนเดิมค่ะ
มันมีของอ่ะมันมีของอ่ะขนลุกว่ะไป
เฮ้ย
โอ้ย
คุณแม่
ขนลุกสู้เลย
อย่างที่ผมคุยไว้
และ รางวัลที่ออกนะคะได้ตัวดี
M
ตัวดีคุณแม่เดี๋ยวเราไว้ไปจับรางวัลทีเดียวนะคุณแม่นะ
M นะคะอ่า
มาได้ครับ
อันนี้ของพี่อันเดียวกันนะค
โอเค
คุณผู้หญิงยังงงอยู่เลยนะคะ
ะ แล้วอ่าขอบคุณมากนะเดี๋ยวพี่มาต่อด้านนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอาเดี๋ยวพี่
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่
มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้
อ่ะมาค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
กี่ใบดีคะ
สิบสามใบสิบสามใบเมื่อกี้เนี่ย
ให้น้องฟอร์มจับกี่ใบคะ
ให้น้องฟองจับโอเค
ให้น้องฟอร์มจับอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่จับสามใบอ่า
อ่า
ให้จะให้ใครจับก่อนพี่จะจับก่อนหรือให้คุณฟอร์มอ่าให้น้องฟอร์มจับก่อน
อันนี้เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยนะเดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลย
ได้ฮะ
อ่ะน้องฟอร์มค่ะจับสิบใบค่ะ
นะ
สิบใบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจับสามใบ
ใบได้เลยอ่ะพี่ยื่นคูปองได้เลย
น้องฟองสิบใบ
อ่า เดี๋ยวของผู้ฟองด้วยนะคะชื่อให้น้องเลย
แต่เราก็เราก็มือสั่นเลย มือสั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะพี่ช่วยถือ นะคะ
หกเจ็ด
สิบนะ แล้วเดี๋ยวด้านนี้เขาอีกสามด้านนี้เขาจับอีกสาม
แปดเก้าสิบ
สิบแล้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาจับเลยอีกสามใบ
ว เอาจับเลยเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้จะได้รู้ไงดวงใครเป็น
ทีเดียวเลย
อ่า
ดวงใครอ่า เดี๋ยวพี่จับแล้วใส่มือหนูนิดนึงนะคะเราจะได้มาค่ะ อุ้ยอันนี้หนึ่งอ่ะอันนี้นะใส่มือหนูค่ะพี่ใส่แล้ว เราจะได้รู้ว่าดวงใครเป็นดวงใครอ่าด้านนี้เลยสองค่ะ สามค่ะอ่ะครบแล้วเนาะสิบสามใบ
เริ่มจากคนไหนก่อนคุณพี่
อ่ามาลุ้นเลยเริ่ม
เริ่มจากใครก่อนดี
ใครก่อนดีคะ
เริ่มจากใครก่อนดีคะ
อ่า
อ่ะสามใบก่อนเอาขอสามใบก่อน
สามใบนะคะ
อ่าฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้ตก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 
และสามใบที่ออกนะคะ ใบแรกเป็นตัว M ค่ะ
อ่ะเปิดทีละท่านเลยละกัน
ใบสองเอ็มครับ
ใบที่สอง M ค่ะ
ใบสามเอ็มเหมือนกัน
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาดูดวงของผมบ้างนะฮะ
เชิญเชิญด้านนี้ค่ะ รวมเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวรวมไว้ในนี้ก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวไปรอรับรางวัลทีเดียว
วางเลยค่ะ
โอ้ยมันมันออกยากๆนะ มันออกยากๆนะ
อ่า
เดี๋ยวให้น้องฟอร์มลุ้นดีกว่า
อะไรครับคุณพี่
ให้น้องฟอร์มลุ้นดีกว่าส่งให้น้องฟอร์มเลยนะคะ
M
M ค่ะ
สองก็ M ครับผม
ให้น้องฟอร์มเปิดนะคะ
ใบที่สามก็ M ครับ
M ค่ะ ใบที่สี่ M ค่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะ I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  ได้
I ฮะ
I บ้างแล้ว
I
I ก็รับรางวัลบ้างค่ะ
อย่างน้อยก็ยังมี I อยู่
ให้
M ครับ
เปิดเลยค่ะ
M ครับ M ครับ เหลืออีกสองใบเนาะสุดท้าย I ครับผม
อุ้ย มี I ด้วย มี M ด้วย
M ครับ ใบสุดท้ายได้แก่
ได้แก่
เออ มี M มี I แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บีครับ
เย้
โอ้โห
ผู้โชคดีทำหน้าซึมแล้วนะเมื่อกี้
เออหน้านี่แบบซึมไปแล้วนะ
ดีดีทุกคนนะคะบอกเลยนี่
อาเชิญค่
อ่า
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ะ
เชิญนะ
ผู้โชคดีเชิญด้านนี้
ไปลุ้นอีกทีก็ได้เนาะ
อ่า ดีสอง